ว้าว วันนี้เรามาอยู่กับของเล่นครับ แล้วเราก็จะมาเปิดของเล่นเล่นกัน มีของเล่นที่อยู่ในกล่องหนึ่งตัว คือเจ้า monkey โอ้โห เปิดดูกันเลยครับ มาแล้ว หนึ่งแผ่น ใส่ถ่าน3ก้อนครับ ปิดฝา ปึ๊บ 6 วิ Go! นี่ dinosaur นี่แล้วนี่ก็เป็นไดโนเสาร์คอยาว Brachiosaurus นี่ก็ไดโนเสาร์สีม่วง อันนี้ไม่รู้ว่ากินพืชหรือกินเนื้อ กินเนื้อเนาะ นี่ก็ elephant อีกตัวหนึ่ง cow โอเคเจอกันใหม่ที่หน้า บ๊ายบาย